สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวนะฮะเป็นโดรน รุ่น เอส หนึ่งหกเจ็ด จี พี เอส นะครับ ยี่ห้อ Toy Sky นะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับฟังก์ชันนะครับมีระบบ จี พี เอส นะครับระบบ Follow Me นะครับระบบ เอฟ พี วี Real Time ก็คือสามารถรับส่งภาพผ่านมือถือนะครับ ระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ระบบ Photo and Video นะครับระบบ Headless Mode นะครับระบบ Auto Return นะครับรุ่นนี้เป็นโดรนติดกล้องนะครับชนิดแบบพับนะฮะอายุที่แนะนำก็สิบเอ็ดเอ้ยสิบสี่ปีขึ้นไปนะครับ นะฮะอันนี้นำเข้าถูกต้องนะครับผม นะครับมีมอกนำเข้าถูกต้องนะครับ นะฮะรูปร่างลักษณะของกล่องก็จะกระทัดรัดประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อุปกรณ์มีอะไรมาให้บ้างนะครับก็จะมีตัวโดรนนะครับ รีโมท ตัวการ์ดป้องกันใบพัดนะครับสี่ชิ้นนะฮะมีมาให้ อันนี้ก็จะเป็นใบพัดนะครับ สี่ชิ้นพร้อมไขควงหนึ่งตัว แบตเตอรี่ตัวโดรนนะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ สายชาร์จนะครับ ก็ เส้นสีเหลืองนะครับ เขียนว่า สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับเป็นสายชาร์จของรีโมทคอนโทรลนะครับเสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเสียบกับที่ชาร์จที่เป็น ยู เอส บี ทุกประเภทนะครับ ส่วนสีแดงเขียนว่า เจ็ดจุดสี่ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ตัวโดรนนะครับ นะฮะส่วนอันนู้นนะครับสีเหลืองเนี่ยนะครับชาร์จรีโมทนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวโดรนนะครับ เป็นแบบพับนะฮะ นะครับ ขนาดก็ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ก็จะเป็นระบบย่านความถี่ ห้าจี นะครับมือถือที่จะเล่นก็ต้องเป็น ห้าจี นะครับ ยุคนี้ก็ทุกคนก็คงใช้มือถือ ห้าจี กันหมดนะครับรองรับหมดนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องนะครับรุ่นนี้เป็น อ่า หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับด้านหน้าก็จะมี แอล อี ดี สองดวงนะครับ ตรงมุมก็จะมีไฟด้วยนะครับ ทำให้เราบินเห็นเวลากลางคืนส่วน แอล อี ดี นะครับอันนี้จะเป็นจุด บอกไว้นะครับว่านี่คือด้านหน้านะครับเวลาเราบินเราก็สังเกตด้วยนะครับด้านหลังก็จะไม่มีไฟนะครับด้านหน้าจะมีไฟ นะครับแล้วก็จะเป็นไฟส่องด้วยนะครับเพื่อให้กล้องมองเห็นในเวลากลางคืนประมาณนั้นนะครับ นะฮะโอเคนะครับทีนี้รีโมท รีโมทก็จะเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับอันนี้ก็จะเปิดออกมาก็จะเป็น ที่จับจอมือถือนะครับ ก็จะมี Take off นะครับ ปุ่มเปิดปิด จี พี เอส ปุ่ม Return นะครับ ปุ่มเปิดปิดรีโมทนะครับ ส่วนปุ่มที่ผมไม่แนะนำให้ไปกดมันนะครับ คือปุ่มนี้ ปุ่มไจโรนะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้ ปุ่มอะไรไม่รู้นะครับ อย่าไปกดนะครับ แล้วก็ Headless Mode นะครับ ห้ามกดนะครับ เพราะว่ามันเวลาใช้ไปแล้วมันใช้ยากนะครับ ถ้าคนไม่ไม่เก่งจริงๆ เวลากดไปเดี๋ยวรวน อันนี้ก็จะเป็นปุ่มวิดีโอ ปุ่มถ่ายรูปนะครับ กดหนึ่งครั้งถ่ายรูปหนึ่งรูปนะครับ ถ้ากดค้างก็เป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม speed นะครับ ถ้าดึงตัวนี้ออกมาก็จะกลายเป็นที่จับนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า ก็จะมีคู่มือ คู่มือนะครับ ส่วนคู่มือเนี่ยรายละเอียดการเล่นเนี่ย หลายคนคงไม่อ่านนะครับ ก็จะพอไม่เข้าใจก็จะไปค้นหารีวิวตาม YouTube ครับ หรือใครมีรุ่นนี้อยู่แล้วแล้วแบบเล่นไม่เป็นค้นหามาเจอผมก็เป็นความโชคดีของคุณนะครับ ที่จะได้มาเรียนรู้แล้วก็ความเข้าใจตรงนี้นะครับ รองรับนะครับ อ่า ระบบ iOS ก็คือเป็น App Store แล้วก็ Play Store นะครับ ชื่อแอปนะครับ ค้นหาได้เลยนะครับ ทั้ง App Store และ Play Store นะครับ ซี เอส เจ จี พี เอส นะครับ ชื่อแอปเขานะฮะโอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาทดสอบการบินกันนะฮะ ก็จะเสียบแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอย้ายพื้นที่ก่อนนะครับ นะครับ ก็ย้ายพื้นที่มาตรงที่โล่งๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเปิดเครื่องนะครับ นะฮะ ก็เปิดเครื่องให้กดปุ่มนี้นะครับ กดค้างนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีไฟกระพริบ จากนั้นมาเปิดรีโมทนะครับ อืม นะครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่างโดรนกับรีโมทเรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาที่มือถือนะครับ เราต้องไปปิดโหมดการบินก่อนนะครับ เพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi จะได้ไม่มีคนโทรเข้ามารบกวน Wi-Fi หน้าที่นี้ไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเป็นตัวโดรนจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เพื่อเป็นลักษณะในการเชื่อมต่อสัญญาณ เพื่อลิงก์ข้อมูลระหว่างกันเฉยๆนะครับ เปิด Wi-Fi ก็กดเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi ซี เอส เจ เนี่ยนะครับ จากนั้นเชื่อมแล้วเราก็มาเปิดแอปที่โหลดมานะครับ เอส หนึ่งหกเจ็ด นะครับ อ๋อ นี่นะครับ กดอนุญาต นะครับ ภาพก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ ชัดนะครับผม อ่า แล้วเราก็ยังใช้มือถือนะครับ บังคับได้ด้วย นะครับ แต่ทีนี้ผมจะใช้รีโมทก่อนนะฮะ ก็อันนี้ก็เริ่มแรกนะครับ เรามาคาลิเบรตนะครับ ครับ ทีนี้เราก็มาสู่การ calibrate นะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวมือถือเข้าไปก่อนนะครับ หน้าจอขึ้นเนี่ยนะครับ compass นะฮะ จับตัวโดรนนะครับ หมุนแนวนอนนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้ารอบนะครับ จากนั้นเอาโดรนตั้งขึ้นแล้วก็หมุน นะครับ นะครับ ทีนี้ก็พร้อมแล้ว โอเคนะครับ หลังจากที่ calibrate แล้วนะครับ ก็กดปุ่ม จี พี เอส นะครับ ปุ่มนี้นะครับ นะจากนั้นก็ลองสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ลอง บินนะครับ อันนี้ล็อกนะครับ นะอันนี้คือล็อกแล้วนะครับ อันนี้สัญญาณ จี พี เอส มันน้อยนะครับ มันเป็นอากาศเมฆฝนนะครับ มันก็จะ ยังล็อกอยู่แต่ก็ยังมันก็จะโยกเยกโยกเยกอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรายกระดับขึ้นไปอีกมันก็จะยิ่งนิ่งนะครับ นะฮะถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งนิ่ง นะครับ นี่ภาพจากกล้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ มันก็จะเป็นแสงสะท้อนหน่อยนะครับ ระยะเวลาบินไอระยะการบินนะครับ รุ่นนี้อยู่ที่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็บินไปที่ สูงพอสมควรนะครับ อืมนะครับ นี่จะหมุน ครับประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับโดรนระดับนี้นะครับ นี่นะครับ นิ่งเปี้ยเลยนะครับ ถ้าขึ้นสูงมาแล้ว จี พี เอส มันจับได้เยอะมันก็นิ่งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ฟังก์ชัน Return to Home นะครับ ดูที่รีโมทนะครับ กดตัวนี้นะครับ หรือจะกดที่รีโมทก็ได้นะครับ ก็คือกดตัวนี้นะครับ อ่า landing นะครับ แต่ทีนี้ ผมจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้จะมี Google บอกนะครับ ถ้าใช้ Google ก็ต้อง เปิด จี พี เอส นะครับ นี่นะครับ ทีนี้กดตัวนี้นะครับ landing นะครับ นี่โดรนจะกลับนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ จะลองขึ้นใหม่นะครับ เมื่อกี้เป็นโหมด landing นะครับ อันนี้จะเป็น return to home นี่นะครับ อยู่ในระดับนี้นะครับ อ่า ผมจะกด กด return ตัวนี้นะครับ อันนั้นเป็น landing ก็คือเป็นปุ่มลงจอดอัตโนมัติ ส่วนตัวนี้จะเป็น return to home นี่นะครับ ดูนะ โดรนจะกลับมา ผมจะวางรีโมทเลย ต้องเอากล่องออกนะครับ อืมนะครับ เป็นไง กลับไหมนะครับ กลับตรงจุดด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะ ยกเลิก ทีนี้ปิดรีโมทครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะใช้มือถือ ในการ ให้คำสั่งนะครับ โอเคนะฮะ นะครับ ก็กดปุ่มรูปกุญแจนะครับ มันมอเตอร์ก็จะสตาร์ทนะฮะ จากนั้นค่อยๆดันขึ้นก็ขึ้นนะครับ อ๋อเดี๋ยว มันต้องกดปุ่มรูปกุญแจนะครับ พอมอเตอร์สตาร์ทก็กด Take off ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ อันนี้รีโมทไม่ได้ใช้ อันนี้ใช้มือถือนะครับ อันนี้เราก็เพิ่มความสูงขึ้นไปได้นะครับ ลดระดับเราก็ค่อยๆลดลงนะครับ นะครับ นะครับ ค่อยๆเพิ่มความสูงได้นะครับ ก็บังคับได้เหมือนรีโมทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายรูปนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูปหนึ่งรูปนะครับ กดอีกครั้งก็ถ่ายอีกรูป อันนี้จะเป็นการบันทึกวิดีโอนะครับ เวลาก็จะขึ้น แบบนี้นะครับ เวลาจะหยุดก็กด ก็หยุดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Return ก็ cancel ก่อนนะครับ ยังไม่ใช้ follow me อันนี้คือโหมดติดตามนะครับ เห็นไหม อันนี้คือตามผมนะ นี่คือตามผม อันนี้คือมันตามโทรศัพท์ผมนะครับ ไม่ได้บังคับนะฮะ อันนี้คือมันตามผม อันนี้คือโหมด follow me นะครับ ติดตามตัวใช้ได้จริงนะครับผม นะครับ โหมดนี้ใช้สำหรับพวกนักปั่นจักรยานหรือเล่นกีฬาหรือพวก adventure นะครับ ปีนป่ายภูเขาหรือเล่นสเก็ตพวกเนี้ย อันนี้ก็จะโอเค ทีนี้ยกเลิกครับ อ่า return to home กดปุ่มนี้ เดี๋ยวโดรนกลับมาตรงที่มันขึ้นนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน นะครับผมก็จะวางมือถือเลยนะ เดี๋ยวมันลง นี่นะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับสำหรับโดรนราคา สามพัน เก้าร้อย บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีระบบติดตามตัวที่ใช้ได้จริงด้วย นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้โม้อะไรนะครับ ทดลองแล้วให้เห็นเห็นนะครับ ก็ใช้ได้ นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ทักแชท แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทร ที่ผมลงไว้ นะครับผม โอเคครับ